เป็นวัดคีรีวงศ์หรือ อะไรกันแน่ฮะคือเขาเขาเขาคงจะถามฝากถามมาถามท่านว่าตรงไหนที่ท่านจะผลักดันหรือสนับสนุนจริงๆกันแน่ครับ
จะผลักดันใช่ไหม คือคือที่เป็นทางการเลยเนี่ยสัญลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์นี่คือรูปวิมาน
ครับ
เห็นไหมฮะที่เป็นรูปวิมานเนี่ยที่เขาทำวงกลมเนี่ย
อ่าใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัด นะเพราะว่านครสวรรค์ก็ชื่ออยู่แล้ว
ครับเหมือนเป็นเมืองสวรรค์อยู่แล้ว
นะว่าเป็นเมืองสวรรค์เพราะนั้นเขาก็เป็นรูปวิมาน
ครับ
นะครับอันนี้คือคือเป็นสัญลักษณ์ในเชิงของอทางราชการ
ครับ
อันนี้อันนี้คือสัญลักษณ์จังหวัดแล้วก็มีดอกไม้ประจำจังหวัด
ครับ
ของเราเนี่ยคือดอกสะเหลา
ครับผม
ทีนี้การจะถามว่าเอ๊ะแลนด์มาร์คอะไรที่จะสื่อ นครสวรรค์นะ อันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนว่า ขณะนี้มันก็สื่อกันไปหลายอย่าง
ใช่ฮะ
นะก็ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้สื่อเขามีความประสงค์อะไรยังไงแต่ถ้าจะต้องบอกว่าให้เหลือหนึ่งเดียว อะไรทำนองเนี้ยนะครับก็ต้องมาหารือคุยกัน
ครับผม
นะแล้วก็มาตกลงเมืองสี่แคว
ครับใช่ฮะ
นะครับอันนี้ก็ก็ไปสื่อว่าต้นแม่น้ำ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ทาง เทศบาลนครนครสวรรค์เนี่ยก็พยายาม ที่จะจะสร้างแบรนด์ตรงนี้ว่าทำยังไงตรงเนี้ยต้นแม่น้ำต่อไปมันต้องเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่ที่คนไปคนมาก็ต้องมาและใครมาต้องมาที่นี่เพราะเนี่ยคือสัญลักษณ์เด่นที่สุดของนครสวรรค์
ผลักดันตรงนั้น ครับ ครับ